เหมือนครับ ไปเที่ยวแต่เช้าพอจะกลับบ้านครับ เลาะใส่ของเช้าเออ เลาะใส่ของเช้า ไปเลาะแต่เช้าเลยครับ ตั้งแต่แปดโมง จนจักโมงแล้วนี่ บ่ายสามครึ่งครับ บ่ได้เข้ามา เรียกไอ้จ๋า ไอ้จ๋า ไอ้จ๋าอย่าปากเด้อไอ้จ๋า ไอ้จ๋า เร็วๆ จ๋ากันเร็ว จ๋า จ๋า เลาะแต่เช้าครับมึงไปเลาะ จ๋า จ๋า จ๋ากันเร็ว ดังบาดเบิด หัวก็พอได้ปลงขนครับชุบกง นะ จ๋าก่อนจ๋าจ๋า <laughs> จ๋า ไปแต่เช้าครับ พอแต่เข้ามา